อารยธรรม Egypt เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราช หรือ 5,500 ปีมาแล้ว Egypt โบราณ หรือไอยคุปต์ เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงปากทางออกแม่น้ำไนล์ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศ Egypt ชาว Egypt โบราณมักจะเรียกตัวเองว่าเป็นพวกเคเมต หรือแผ่นดินสีดำ เพราะแผ่นดินของตนนั้นมีสีดำอยู่เป็นจำนวนมาก โดยแหล่งอารยธรรม Egypt ตั้งอยู่ระหว่างหุบเขาและมีโดยรอบเป็นทะเลทราย ซึ่งถือว่าเป็นป้อมปราการธรรมชาติ และมีเพียงสองฝั่งแม่น้ำไนล์เท่านั้นที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูก และมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของชาว Egypt เฮโรโดตัสจึงเรียก Egypt ว่าเป็นของขวัญจากแม่น้ำไนล์ Egypt แบ่งออกเป็นสองบริเวณ ได้แก่ Egypt ตอนล่าง จะอยู่บริเวณปากแม่น้ำไนล์ที่จะไหลออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และ Egypt ตอนบน ซึ่งอยู่บริเวณต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์ในทะเลสาบวิกตอเรีย อยู่ระหว่างประเทศซูกันดา เคนยา และแทนซาเนีย แต่พื้นที่ดังกล่าวค่อนข้างแห้งแล้ง ผู้คนส่วนใหญ่จึงมักอาศัยอยู่ที่ Egypt ตอนล่าง เพราะบริเวณนี้จะมีเดลต้าหรือสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ใน Egypt มีการแบ่งผู้คนเป็นชนชั้น ซึ่งแบ่งได้ 3 ชนชั้น ชนชั้นต่ำ ได้แก่ ทาส ที่ซึ่งถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลย ดังที่ปรากฏในพระคัมภีร์เก่าที่บันทึกเกี่ยวกับชาวยิว ซึ่งเป็นทาสของชาว Egypt และใช้ทำงานก่อสร้างต่างๆ และยังมีชาวนาที่เป็นชนชั้นต่ำ ชนชั้นกลาง ได้แก่ ข้าราชการตำแหน่งต่ำๆ พ่อค้า อารักษ์ ช่างฝีมือต่างๆ ชนชั้นสูง ได้แก่ เชื้อพระวงศ์ ขุนนาง และพระ ซึ่งจะประจำอยู่ตามเทวาลัยต่างๆ มีหน้าที่ติดต่อระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า และยังเป็นผู้ใกล้ชิดที่คอยทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ฟาโรห์ ระบอบการปกครอง ชาว Egypt ยอมรับอำนาจและเคารพนับถือฟาโรห์หรือกษัตริย์ของตน ซึ่งฟาโรห์พระองค์แรกคือ ฟาโรห์เมเนส ซึ่งเป็นผู้รวม Egypt ตอนบนและตอนล่างเข้าด้วยกัน ด้วยฟาโรห์มีอำนาจสูงสุด จึงมีการเด็ดขาดในการปกครองและบริหารประเทศทั้งด้านการเมืองและศาสนา โดยมีขุนนางเป็นผู้ช่วยทางด้านการเมือง และมีพระเป็นผู้ช่วยด้านศาสนา
What?
ความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักร Egypt อาณาจักร Egypt ก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ 3,100 ปีก่อนคริสตศักราช และมีความเจริญรุ่งเรืองต่อมาเกือบ 3,000 ปี มีราชวงศ์ปกครองประมาณ 30 ราชวงศ์ มีการแบ่งช่วงเวลาการปกครองเป็น 4 สมัย ดังนี้ สมัยอาณาจักรเก่า มีความเจริญรุ่งเรืองประมาณ 2,700 ถึง 2,200 ปีก่อนคริสตศักราช มีความเจริญก้าวหน้ามาก ในทางด้านวิทยาศาสตร์และศิลปกรรม จึงมีการก่อสร้างพีระมิดเกิดขึ้น สมัยอาณาจักรกลาง ฟาโรห์มีอำนาจปกครองในช่วงราวปี 2050 ถึง 1652 ก่อนคริสตศักราช ในสมัยนี้ อียิปต์ได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของ Egypt เพราะมีการเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญาเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายสมัยนี้เกิดความวุ่นวายภายในอาณาจักร จนชนชาติต่างชาติเข้ามารุกรานและปกครอง Egypt สมัยอาณาจักรใหม่ ชาว Egypt สามารถขับไล่ชาวต่างชาติ และกลับมาปกครองดินแดนของตนได้อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงประมาณปี 1567 ถึง 1085 ก่อนคริสตศักราช ซึ่งเรียกช่วงการปกครองนี้ว่า สมัยอาณาจักรใหม่ ฟาโรห์มีอำนาจเด็ดขาดในการปกครองและขยายอาณาเขตจนกลายเป็นจักรวรรดิ Egypt และสมัยสุดท้าย สมัยเสื่อมอำนาจ จักรวรรดิ Egypt เริ่มเสื่อมอำนาจตั้งแต่ประมาณปี 1100 ก่อนคริสตศักราช ในสมัยนี้ชาวต่างชาติ เช่นพวกอัสซีเรียนและพวกเปอร์เซียจากเอเชีย รวมทั้งชนชาติในแอฟริกา เข้ามารุกราน Egypt และปกครอง Egypt บางส่วน แต่ฟาโรห์ของ Egypt ก็ยังคงปกครองดินแดนของตนต่อมา จนถึงประมาณปี 300 ก่อนคริสตศักราช ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อาณาจักร Egypt เสื่อมสลาย และถูกชาวต่างชาติเข้ามายึดครอง ความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรม Egypt ความเชื่อและศาสนา มีการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ ทั้งที่เป็นสรรพสิ่งและธรรมชาติต่างๆ และวิญญาณของอดีตฟาโรห์ และมีความเชื่อว่าเทพเจ้าที่มีอำนาจปกครองจักรวาล คือเทพสุริยเทพ มีพระนามว่าเลหรือรา ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ เป็นหัวหน้าแห่งเทพเจ้าทั้งปวง และยังมีความเชื่อว่าวิญญาณเป็นอมตะ จึงมีการสร้างสุสานขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าพีระมิด โดยมีการเริ่มสร้างตั้งแต่มีการรวม Egypt ตอนบนและตอนล่างเข้าด้วยกัน และมีการก่อตั้งเมืองหลวงขึ้น บริเวณ Egypt ล่างเรียกว่าเมมฟิส ซึ่งมีพีระมิดมากกว่า 20 แห่งเกิดขึ้น และมีพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุด นั่นก็คือ มหาพีระมิดของกษัตริย์คุฟู ที่เมืองกีซ่า บริเวณด้านหน้าจะมีรูปปั้นของเจ้าสฟิงซ์ โดยมีความเชื่อว่าเป็นสัตว์ในการเฝ้าศพและทรัพย์สมบัติของฟาโรห์ อย่างไรก็ตาม พีระมิดถูกสร้างขึ้นไว้เก็บร่างกายที่ทำให้ไม่เน่าเปื่อยด้วยวิธีการทำมัมมี่ โดยมีความเชื่อว่าเพื่อรองรับวิญญาณที่จะคืนกลับมา ความเจริญด้านวิทยาการ ด้านดาราศาสตร์ มีการคำนวณปฏิทินและฤดูกาลจากการสังเกตปรากฏการณ์ธรรมชาติ ด้านคณิตศาสตร์ มีการคำนวณตัวเลขขั้นพื้นฐาน เช่น การบวกลบและหาร และการคำนวณพื้นที่เรขาคณิต ด้านการแพทย์ อียิปต์มีผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์หลายสาขา เช่น ทันตแพทย์ ศัลยแพทย์ และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ด้านอักษรศาสตร์ อักษรรุ่นแรกของชาวอียิปต์ คืออักษรเฮียโรกลิฟิก ประดิษฐ์ขึ้นเมื่อประมาณปี 3100 ก่อนคริสตศักราช เป็นอักษรภาพแสดงสัญลักษณ์ต่างๆ ต่อมามีการพัฒนาเป็นอักษรแบบพยัญชนะ ในระยะแรกชาวอียิปต์จารึกเรื่องราวด้วยการแกะสลักอักษรไว้ตามกำแพง ผนังสิ่งก่อสร้าง เช่น วิหารและพีระมิด ต่อมามีการค้นพบวิธีทำกระดาษจากต้นปาปิรัส ทำให้มีการบันทึกแพร่หลายมากขึ้น ความก้าวหน้าทางอักษรศาสตร์จึงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้ชาวโลกทราบถึงความเจริญและความต่อเนื่องของอารยธรรมอียิปต์